นุช
อาชญารู้ได้ไงคะว่านุชอยู่ที่นี่
อาขับรถตามนุชมาก็นุชไม่ยอมรับสายอา เราไปหาที่นั่งคุยกันหน่อยนะ
นุชไม่มีอะไรจะคุยกับอาชญาค่ะปล่อย หรืออาชญาอยากให้คนอื่นเขารู้ว่าเรามีปัญหาอะไรกัน
เรื่องเมื่อคืนนุชคงโกรธอามากเลยใช่ไหม อาขอโทษจริงนะนุช อาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆ ที่อาทำลงไป มันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของอา อาจะไม่ทำแบบนั้นอีกอาสัญญา
อากำลังจะบอกว่าที่อาทำลงไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่า อารมณ์ชั่ววูบอย่างเงี้ยนะคะ
เมื่อคืนอาก็ดื่มมากเกินไปจริงๆมันก็เลยทำให้อาไม่ได้สติ เลยทำอะไรที่มันไม่สมควรลงไป แล้วเมื่อคืนนุชกลับบ้านยังไง อาตามออกมาอาก็ไม่เจอนุชแล้ว
หลับแท็กซี่สิคะ แล้วก็นอนหลับเป็นตายอยู่บนรถ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนอะไรมา โชคดีนะคะที่นุชไม่ได้โดนแท็กซี่เร็วๆพาไปข่มขืน นุชว่าไวน์ที่โรงแรมเนี่ยมันน่าจะแรงมากจริงๆอะค่ะ นุชกับอาชญาถึงได้ไม่มีสติกันทั้งคู่แบบ
เออจริงนะ ไวน์ที่โรงแรมแรงมากเลย โชคดีนะที่นุชไม่เป็นอะไร อาขอโทษจริงๆนะ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกนะนุช อาขอแค่
พอเลยค่ะอาชญา นุชไม่อยากฟัง ไม่อยากได้ยินแล้วก็ไม่อยากคิดถึงมันอีกแล้ว นุชจะถือว่าเรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกันละกัน และเรื่องอะไรที่อาชญาเคยสัญญาเอาไว้ ก็ขอให้ทำไม่ได้อย่างที่พูดแล้วกันนะคะ เพราะนุชเองก็ไม่อยากเสียความไว้ใจอา และไม่อยากมองอาในแง่ลบอีกแล้ว อาชญาเข้าใจนุชนะคะ
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพยายามลบความปวดร้าวให้มันเลือนให้หมดไป แต่ก็ยังเวียนวนและไม่มีวี่แววหายไป ภาย